lakoi Play สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ สาม ระดับมนุษย์ธรรมดาที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกของ Genshin Impact นะครับ เพราะในเกม Genshin นี้จะมีเผ่าพันธุ์ต่างๆอยู่มากมาย ที่นอกเหนือจากมนุษย์ธรรมดา ไม่ว่าจะเป็นเผ่าที่มีหูเป็นสัตว์ มีโยไก มีเซียน มีเทพ เรียกได้ว่าเมืองหนึ่งนี่มีสักเผ่าหนึ่งอย่างน้อยเลยก็ว่าได้นะ คนที่มาจากนอกโลกก็มี และเผ่าพันธุ์พวกนี้โดยส่วนมาก พลังก็มักจะสูงกว่ามนุษย์ธรรมดาอยู่แล้ว แต่ในเกนชินเองเนี่ยก็มีมนุษย์ธรรมดาที่สามารถก้าวข้ามขีดจำกัดตัวเองได้ บางคนเนี่ยถึงไม่ได้มีพลังพิเศษเยอะแต่เป็นยอดฝีมือในด้านการต่อสู้ หรือมีเหล่ามนุษย์ที่เหมือนเป็นยอดมนุษย์ด้วยนะครับที่พลังเนี่ยทัดเทียมกับเผ่าพันธุ์พิเศษ หรือทัดเทียมเทพเจ้าเลยก็มีเช่นกัน เพราะฉะนั้นในคลิปนี้มาดูกันว่ามีระดับไหนบ้าง และมีใครบ้างนะครับ ซึ่งเราจะขอเรียงลำดับตามความแข็งแกร่งเลยละกัน แต่ก่อนอื่นที่จะไปดูกันเนี่ยก็ฝากทุกคนกดไลค์คลิปนี้และฝากกด subscribe ช่อง lakoi Play ถ้าเกิดชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ และสุดท้ายขอฝากผู้สนับสนุนของเราเอาไว้สักครู่เดียวนะครับ ก่อนจะไปชมคลิปกันผมมีร้านเติมเกมจะมาแนะนำกับร้าน Golden Term Game บริการเติมเกมราคาถูกรวดเร็วปลอดภัย แถมมีเกมให้เลือกเติมมากมาย สามารถเติมเกม Genshin Impact ราคาถูกไวปลอดภัย เติมได้ที่เว็บและ LINE Golden Term Game มีแอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อยากเติมเกมถูกไวปลอดภัยเติมได้ไม่อั้นต้องที่ Golden Term Game เท่านั้น ลิงก์อยู่ใต้คลิปอย่าลืมเข้าไปเติมกันเยอะๆนะครับ มาเริ่มกันที่ระดับแรกดีกว่าก็คือระดับยอดฝีมือเก่งด้านศิลปะการต่อสู้นั่นเอง ซึ่งระดับนี้เนี่ยก็คือมีหลายคนมากนะ เราจะขอแยกเป็นเมืองๆไปแล้วกัน เมืองแรกครับก็คือ Mondstadt นั่นเอง เมืองนี้เนี่ยยอดฝีมือที่เป็นคนธรรมดามีเยอะมาก แต่ที่เด่นๆเลยก็คือคนแรกครับดีลุกนะครับ คนแกร่งแห่งเมือง Mondstadt เรื่องพลังการต่อสู้นั้นเนี่ยผมบอกเลยว่าอย่างเทพนะครับเขาเคยทำลายแหล่งกบดานของฟาตุยด้วยตัวเองคนเดียวนะ เพื่อพยายามจะบีบบังคับให้เหล่าผู้บริหารของฟาตุยเนี่ยต้องออกโรง แต่สุดท้ายเนี่ยดีลุกก็มีจุดที่ไม่ไหวนะเกือบเอาชีวิตไม่รอด สุดท้ายเนี่ยก็ได้รับการช่วยเหลือจากหน่วยข่าวกรองใต้ดินจากแดนเหนือ กลับมาที่เมือง Mondstadt แต่ตอนนี้เนี่ยดีลุกเนี่ยก็สะสมประสบการณ์มาทำให้เติบโตขึ้น งานหลักคือเป็นฮีโร่ที่สืบทอดเจตนารมณ์ของพ่อเขาในทุกค่ำคืนนั่นเองนะ แล้วตอนนี้เนี่ยเขาไม่กลัวแล้วที่จะสู้กับผู้บริหารฟาตุยแบบตัวคนเดียว มีฉากโชว์ความแข็งแกร่งในมังงะเยอะด้วยที่ไม่ได้ใส่มา อีกคนนึงอ่ะแถมให้คือ kaeya สูสีกับดีลุกเลยก็ว่าได้ เพราะว่ามันจะมีฉากที่สองคนเนี่ยได้สู้กันนะ ก็คือไม่รู้แพ้ชนะหรือว่าเสมอกันก็ได้และทั้งสองเนี่ยก็คือเลิกลากันไป แต่ว่าต่างคนเนี่ยต่างก็ไม่ได้เอาจริงด้วยแหละ ถึงเราจะไม่ค่อยเห็น kaeya สู้ในเกมสักเท่าไหร่ แต่ในมังงะเนี่ยก็มีเห็นอยู่บ้างนะครับ ก็ถือว่าเป็นมนุษย์ธรรมดานะ เอ้ยแต่ kaeya นี่ก็ไม่แน่นะว่าใช่ไหม แต่ก็เหมือนจะใช่ ที่แข็งแกร่งมากอีกคนหนึ่งในเมือง Mondstadt นะครับ คนถัดไปก็คือยูล่าครับ เธอเป็นยอดฝีมือในการใช้ดาบที่แข็งแกร่งมากๆอีกหนึ่งคนใน Mondstadt เลยก็ว่าได้ แถมยังเก่งในเรื่องกลยุทธ์และความกล้าหาญแบบไม่เป็นสองรองใครอีกด้วยนะครับ ขนาด Grandmaster วากะเนี่ยให้การประเมินกับยูล่าไว้สูงมาก โดยเรียกถือว่าเป็นนักสู้ที่ยอดเยี่ยม และสามารถเทียบเคียงได้กับอัศวินแดนดิเลออนเลยทีเดียว โอ้โห นี่คือเป็นการเทียบเคียงระดับสูงมากนะ แล้วยูล่าเนี่ยเคยสู้กับวากะเองเลยด้วยนะ แต่ก็ไม่รู้ว่าผลแพ้ชนะเป็นยังไง แต่ดูเหมือนวากะก็จะออมมือด้วยให้ในตอนนั้นนะครับ จริงๆวากะเนี่ยถ้าเกิดเป็นตัวละครที่เล่นได้ก็จะมาอยู่ในคลิปนี้ด้วย แต่ว่ายังไม่รู้เลยยังไม่เห็นหน้าด้วยซ้ำนะ แล้วสุดท้ายนั่นเป็นตัวแทนก็คือจีนนั่นเอง เป็นอีกหนึ่งคนที่แข็งแกร่งมากนะ ถ้าว่ากันที่ฝีมือดาบการต่อสู้เนี่ยจีนนี่คือ ต้นๆในเมือง Mondstadt ก็ว่าได้ เพราะว่าจีนเนี่ยมีการเรียนรู้การฝึกฝนทักษะดาบ และสมรรถนะร่างกายแบบเป็นอัศวินตั้งแต่เด็ก ความสามารถของเธอนั้นเหนือกว่าอัศวินทั่วไปอย่างชัดเจน และแค่ความสามารถในการป่าดาบอย่างเดียวไม่พอนะมีความฉลาดมีพรสวรรค์ต่างๆอีกทำให้จีนเนี่ยมีฉายาอัศวินแดนเดเลออนเมื่อเธออายุได้สิบห้าปีเท่านั้น มันเป็นฉายาที่มอบให้กับผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดนะครับ มีเพียงอัศวินที่ยอดเยี่ยมที่สุดเท่านั้นถึงจะได้รับเกียรติยศนี้ เพราะฉะนั้นแค่ฉายานี้เนี่ยก็การันตีได้แล้วว่าจีนเป็นยอดมนุษย์ในคราบคนธรรมดาอีกคนหนึ่งของ Mondstadt เลยนะครับ ไปที่เมืองที่สองคือ Liyue นะครับ มนุษย์ที่โอ้โหดูพลังเหนือมนุษย์มากคนแรกก็คือ Beidou นั่นเองนะ นี่คือมนุษย์ธรรมดาอีกหนึ่งคนในเกมที่มีวีรกรรมยิ่งใหญ่มากๆ โดยประวัติเนี่ย Beidou เป็นกัปตันแห่งกองเรือครักซ์ผู้มีชื่อเสียงโด่งดังระดับหนึ่งใน Liyue แล้วก็มีคำบอกเล่านะเกี่ยวกับความแข็งแกร่งในฐานะมนุษย์ธรรมดาของเธออย่างมากมาย บางคนเนี่ยบอกว่าเธอสามารถผ่าภูเขาแยกทะเลออกได้ โอ้โห เป็นไง บางก็บอกว่าเธอสามารถสยบคลื่นและพายุในทะเลด้วย โอ้โห อะไรครับเนี่ย แต่แต่วงเล็บอันนี้เป็นตำนานเล่าขานนะ ไม่รู้ว่าเกิดขึ้นจริงหรือไม่ คือตำนานที่ดูเวอร์มากนะ มีบอกว่า Beidou สามารถชูดาบเรียกสายฟ้าได้ โอ้โห นี่มันเทพเจ้าสายฟ้าชัดๆ แต่ถึงเรื่องตำนานจะดูเวอร์เนี่ย หากเป็นคนที่เคยร่วมลงเรือลำเดียวกับ Beidou แล้วแล้วก็มันอาจจะไม่เวอร์ขนาดนั้นแน่นอน เพราะพวกเขาเนี่ยพูดเลยว่าหากโลกนี้เนี่ยมีปีศาจทะเลขนาดยักษ์จริงแล้วก็ Beidou สามารถผ่ามันออกเป็นสองซีกได้อย่างแน่นอน โอ้โห เป็นไงทุกคนมั่นใจในความสามารถของ Beidou มากๆ ผู้คนเนี่ยเรียกเธอว่าราชันมังกรเลยนะครับ และวีรกรรมของจริงนะที่ไม่ได้ลือที่เป็นตำนานของ Beidou เนี่ยคือเธอได้ทำการต่อสู้กับไฮชันที่เป็นเหมือนปีศาจที่อยู่ใต้น้ำเป็นเวลาสี่วัน และชนะได้โดยไม่มี vision นะครับโอ้โหก็ยังงงอยู่ว่าเอาพลังมาจากไหนนะเรียกได้ว่าคือนั่นแหละเกินมนุษย์ธรรมดาแน่นอนนะสำหรับ Beidou นะฮะ แล้วก็จะมีเคอร์ฉิงอีกหนึ่งคนในเมือง Liyue ที่แน่นอนแข็งแกร่งกันในด้านการต่อสู้ มีโชว์ให้เห็นในเนื้อเรื่องอยู่บ้าง เช่นตอนที่ Liyue เนี่ยถูกโอเชียลบุกโจมตี ตอนนั้นใน cutscene เคอร์ฉิงก็เป็นหนึ่งในคนที่ไปร่วมต่อสู้ เราจะเห็นฉากที่เธอโชว์ที่จัดการเหล่าฟาทุยได้อย่างง่ายดาย และในการบุกครั้งที่สองเนี่ยเคอร์ฉิงก็ได้ร่วมต่อสู้ด้วยนะครับ ความสามารถของเคอร์ฉิงเนี่ยน่าจะประมาณหัวหน้ากองอัศวินนะ หรือแม่ทัพเลยก็ว่าได้ ถึงภายนอกเนี่ยเธอจะดูเป็นสาวน้อยคนหนึ่ง แต่ที่จริงเนี่ยเป็นยอดฝีมืออีกหนึ่งคนใน Liyue ที่ต่อสู้เก่งมากทีเดียว ที่เด่นๆเนี่ยก็จะประมาณนี้ที่สู้เก่งแน่นอนสำหรับเมือง Liyue นะ อื่นๆเนี่ยมีเสริมๆ เช่นเย่หลันเนี่ยแต่จะออกไปทางสายลับมากกว่าเนอะ หมอ Beidou เนี่ยก็ออกไปทางเป็นคุณหมอมากกว่า หรือหยุนจินเนี่ยก็ออกไปทางเป็นนักแสดงมากกว่า ก็ไม่แน่ว่าจะสู้เก่งหรือไม่ แต่ว่าคือเก่งกว่าคนทั่วไปแน่นอน เพราะฉะนั้นก็รวบรัดไปเลยแล้วกัน มาที่เมืองที่สามก็คืออินาซุมะนะครับ บุคคลระดับนี้ในเมืองอินาซุมะเนี่ยก็จะประกอบไปด้วย kazuha นะครับคนแรกนะซามูไรพเนจรจากอินาซุมะ kazuha เนี่ยเป็นคนคนธรรมดาแน่นอน แต่ว่าความสามารถนี่โอ้โหเอาจริงอาจจะเพิ่มอีกระดับหนึ่งให้ยังได้เลยนะ kazuha เนี่ยตอนนี้เนี่ยก็อาศัยอยู่กับกองเรือคลักซ์ของ Beidou นะ ขนาดกัปตัน Beidou เนี่ยที่เก่งกาจด้านการมองคนเป็นอย่างดี ก็ยังดูไม่ออกว่าชายหนุ่ม kazuha ที่ดูสงบสงบนิ่งๆคนเนี้ยจะมีความสามารถในการใช้ดาบอย่างน่าทึ่ง ราวกับว่าเป็นคนที่ผ่านการต่อสู้มามากมายนะฮะคือเอาเป็นว่า kazuha เนี่ยดูนิ่งๆนะภายนอกแต่ว่าจริงๆแล้วโคตรเทพด้านการต่อสู้วิชาดาบและมีวีรกรรมที่เป็นตำนานคือการรับดาบของเรเดนโชกุนได้แถมปัดดาบกลับไปด้วยไม่มีใครเคยทำนี้ได้มาก่อนนะแค่นี้ก็เวอร์มากแล้วนะถึงแม้อาจจะทำได้ครั้งเดียวก็ตามนะก็นี่แหละไม่ต้องพูดอะไรมากเกี่ยวกับ kazuha เราอวยไปหลายคลิปมากแล้ว คนต่อไปที่ดูไม่ธรรมดาเหมือนกันและอาจจะไม่ได้อยู่ในสปอตไลท์สักเท่าไหร่เพราะเป็นตัวละครสี่ดาวก็คือเฮโซนั่นเองคนนี้เนี่ยฝีมือไม่ธรรมดานะครับในวัยเด็กของเขาเนี่ยเขาได้เรียนรู้ศิลปะการต่อสู้จากผู้เป็นพ่อที่เป็นนักสู้ประลองเนี่ยติดตัวมาและมันก็มีในเรื่องของเฮโซคือตอนนี้สำนักเทนริวจัดการประลองขึ้นเนี่ยไม่ให้ใช้ vision ด้วยนะในตอนสู้เนี่ยเฮโซเอาชนะทุกคนในการประลองนั้นได้แบบสบายๆคือผมขาดไปเส้นเดียวแถมยังสามารถรับธนูของคุโจซาระได้ด้วยมือเปล่าด้วยนะครับโอ้โหธรรมดาที่ไหนครับคนนี้แล้วก็สองคนแนบด้วยกันสุดท้ายของเมืองอินาซุมะก็คือสองพี่น้องอายาโตะและอายากะนั่นเองซึ่งชัดเจนว่าสองคนนี้เนี่ยมีฝีมือการต่อสู้จากการร่ำเรียนเพลงดาบที่สืบทอดจากตระกูลคามิสโตะมานะครับแล้วก็ฝึกฝนด้วยกันตั้งแต่เด็กๆเพราะฉะนั้นความแข็งแกร่งเนี่ยเหนือกว่าคนทั่วไปแน่นอนถึงจะไม่ค่อยเห็นฉากสู้ก็ตามนะก็จะประมาณนี้สำหรับยอดฝีมือที่เป็นคนธรรมดาของเมืองอินาซุมะ ไปต่อที่เมืองซูเมรุกันดีกว่านะครับคนแรกของเมืองซูเมรุที่อยู่ในระดับนี้ก็คืออาไหแถมนั่นเองอันนี้น่าจะเข้ากับชื่อคลิปมากที่สุดแล้วเพราะว่าคุณพี่แต้มเนี่ยเป็นคนธรรมดาจริงๆนะในสายตาคนอื่นนะวงเล็บแต่ตัวตนจริงๆเนี่ยคือยอดฝีมือชัดๆอารมณ์เหมือนจอมยุทธซ่อนตัวนะคือทักษะในการต่อสู้ของพี่แต้มเนี่ยเหนือกว่าคนธรรมดาทั่วไปแน่ๆนะคือถ้าเป็นแบบพวกโจรทั่วๆไปเนี่ยไม่ขนามือพี่แกแน่นอนหรือแม้แต่เจ้าหน้าที่มหามาตราอย่างไซโน่เนี่ยคือสู้ได้อย่างสูสีเป็นไปได้ยังไงซึ่งอันนี้ไม่รู้ด้วยนะว่าพี่แกไปเอาวิชามาจากไหนไปเรียนมาจากใครหรือสู้ด้วยด้วยอะไรอย่างเงี้ยเพราะจากประวัติไม่มีบอกเรื่องนี้เลยนะอันนี้น่าสงสัยมากนะและแน่นอนเมื่อกี้พูดถึงไปแล้วก็คือไซโน่เนี่ยก็เป็นอีกคนที่อยู่ในระดับนี้เช่นกันแต่ผมว่าอาจจะเอาจริงไซโน่เนี่ยผมคิดว่าควรจะเทพกว่าคนธรรมดาเยอะด้วยซ้ำเพราะเป็นเหมือนกับมีพลังพิเศษจากเทพเจ้าอ่ะเป็นทายาทโดยตรงอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่แน่ใจจะนับเป็นคนธรรมดาได้ไหมนะก็คิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์มาได้คือด้วยสเกลพลังอ่ะไซโน่มันควรจะดูสูงกว่าไงแต่ใน cutscene มันดันแบบเหมือนสู้ได้ระดับพอๆกันไม่แน่ใจว่าไซโน่อาจจะออมมือให้หรือเปล่า แล้วก็อีกคนหนึ่งนะคนที่สามในในเคสประมาณนี้ของเมืองซูเมรุก็คือเดเฮียนั่นเองเป็นทหารรับจ้างอิสระของกลุ่มเอเดไมต์เป็นกองกำลังติดอาวุธในเมืองซูเมรุนะครับซึ่งก็มีทั้งทหารรับจ้างแล้วก็ทหารรับจ้างที่ไปสังกัดอิสระซึ่งเดเฮียเนี่ยก็เป็นหนึ่งในนั้นเป็นที่รู้จักกันในฉายาว่าราชสีห์ขนเพลิงนะฮะเดเฮียนี่เป็นทหารรับจ้างที่ต้องบอกว่าดังสุดแล้วในแวดวงนะเพราะว่ากล้าหาญแข็งแกร่งสุดๆแล้วก็ขัดเกลาการต่อสู้ในทะเลทรายมาอย่างมากมายในเนื้อเรื่องเนี่ยก็เห็นชัดเจนว่าเธอโคตรแข็งแกร่งนะพร้อมจะวิ่งซัดหน้าศัตรูตลอดเวลามีประสบการณ์โชคโชนแข็งแกร่งกว่าคนธรรมดาอย่างแน่นอนนะครับ ไล่มาถึงเมืองสุดท้ายก็คือเมืองฟอนเทนนั่นเองคนแรกเนี่ยต้องบอกเลยว่าโอ้โหดูเก่งจริงก็คือโครดินนั่นเองตัวใหม่ล่าสุดในเกมนี้เพิ่งเข้ามานะตัวแทนประลองผู้ไม่เคยพ่ายแพ้นะใช้ดาบในมือคอยผดุงความยุติธรรมของนครว่าการฟอนเทนคือแค่คำเกริ่นเนี่ยก็รู้แล้วว่าแข็งแกร่งขนาดไหนตามประวัติเนี่ยไม่เคยแพ้ใครจริงๆนะในการประลองนะไม่รู้เป็นไปได้ยังไงเหมือนกันนะเนื่องจากในวัยเด็กของเธอเนี่ยถูกสอนวิชาดาบการเอาชีวิตรอดโดยอาจารย์ที่มีชื่อว่าเพโทรนิล่าซึ่งเป็นนักล่าเงา ด้วยเหตุนี้คอลินเนี่ยก็เลยมีวิชาการยิงการสะกดรอยการซ่อนตัวและจังหวะการเดินของนักล่าเงาตั้งแต่เด็กๆเป็นยอดฝีมือในการต่อสู้เลยนะและในเนื้อเรื่องเนี่ยมีฉากโชว์เทพด้วยคือตอนที่ Navia เนี่ยกำลังโดนหุ่นยนต์ลายล้อมอยู่เป็น cutscene สุดเท่ที่คอลินโผล่มาช่วยแต่การกับหุ่นยนต์พวกนั้นแบบสุดเท่เป็นหนึ่งในฉากที่ประทับใจมากๆนะครับและล่าสุดในเนื้อเรื่องตัวเองก็มีฉากโชว์เทพเหมือนกันนี่แหละเป็นคนธรรมดาที่แข็งแกร่งจริงๆ และพูดถึง Navia เนี่ยก็มีฉากที่ดูแข็งแกร่งเกินมนุษย์ธรรมดาเหมือนกันนะก็อย่างในเนื้อเรื่องของเธอเนี่ยจะมีฉากสุดเท่คือการใช้ร่มไล่ยิงหินที่กลิ้งลงมาแบบสุดพลิ้วนักเดินทางเนี่ยถึงกับอึ้งเลยนะและฉากหุ่นยนต์เนี่ยที่พูดถึงคอลินเมื่อกี้เนี่ย Navia ก็สู้ด้วยเช่นกันคือไม่ใช่แค่ให้เขาช่วยแล้วเราหลบอยู่นิ่งๆนะ Navia นี่แข็งแกร่งสู้เก่งมากในฉากนั้นด้วยเหมือนกันคือตอนแรกนึกว่าจะเป็นคุณหนูธรรมดาทั่วไปนะหาที่ไหนได้โอ้โหนี่อย่างเทพเหมือนกันยอดฝีมือชัดๆแล้วก็คนสุดท้ายที่ดูเป็นยอดฝีมือแน่นอนในเมืองฟอนเทนคือพี่ริสลีย์นั่นเองที่มีฉากโชว์พลังในการผนึกประตูจากน้ำทะเลบรรพกาลแล้วดูจากทรงจากทวงท่าเงี้ยก็คือสู้เก่งแน่ๆนะครับ ที่พูดมาทั้งหมดห้าเมืองเนี่ยก็คือตัวละครที่เป็นมนุษย์ธรรมดาแต่อยู่ในระดับยอดฝีมือเก่งศิลปะการต่อสู้มากกว่าคนทั่วไปนะครับผมทีนี้ในระดับถัดไประดับที่สองเราจะขึ้นไประดับหนึ่งคือเป็นพวกยอดมนุษย์จริงๆแล้วระดับนี้เนี่ยคือเป็นพวกที่มีพลังบางอย่างเหนือกว่าคนธรรมดามากๆแต่ยังเป็นมนุษย์ธรรมดาอยู่นะครับตัวอย่างคนแรกก็คือ Childe นั่นเอง Childe เนี่ยถือว่าเป็นคนธรรมดาคนหนึ่งนะที่ชื่นชอบในการต่อสู้และแข็งแกร่งมากๆแต่เขาเนี่ยสามารถเป็นผู้บริหารอันดับที่สิบเอ็ดของฟาตุยได้เลยแต่แม้จะเป็นตำแหน่งผู้บริหารระดับสูงของฟาตุยแล้วภายนอกของ Childe Tartaglia เนี่ยก็ยังคงเป็นเหมือนเด็กหนุ่มทั่วๆไปและความเทพของเขาเนี่ยคือเขาเป็นผู้บริหารฟาตุยที่อายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ด้วยนะคือเข้าสู่สนามรบตั้งแต่อายุสิบสี่ปีอ่ะแล้วก็เชี่ยวชาญการใช้อาวุธและเทคนิคการต่อสู้ต่างๆด้วยวัยเพียงแค่นั้นเลยนะก็เป็นตัวละครที่พลังและทักษะการต่อสู้เนี่ยสูงมากๆแน่นอนมันจะอาจจะยังไม่เท่าระดับของเทพนะแต่ในฐานะคนธรรมดาเนี่ยคือเทพกว่าคนทั่วไปมากๆแล้วและ Childe เนี่ยมีโบนัสเข้าไปอีกคือมีพลังของ Delusion ด้วยคือแปลงร่างเก่งกว่านี้ได้อีกนะแล้วก็มีฉากโชว์พลังเยอะมากในเนื้อเรื่องด้วยถึงแม้จะมีฉากแกงเนี่ยเยอะพอกันแต่ส่วนใหญ่ที่โดนแกงเนี่ยก็จะเป็นการโดนจากตัวละครที่สเกลพลังสูงกว่าเท่านั้นเช่นพี่นิวเลตเป็นต้นนะโอ้โหกระทืบทีเดียวนอนเลยนะฮะ ตัวละครตัวที่สองในกลุ่มนี้นะคือ Shenhe ครับจากประวัติใน Shenhe เดิมทีเนี่ยเป็นทายาทของตระกูลนักปราบปีศาจแล้วก็ดูเหมือนจะมีพลังบางอย่างเนี่ยติดตัวมาตั้งแต่เกิดนะไม่แน่ใจว่าไอ้ตระกูลนักปราบปีศาจนั้นมันมีพลังพิเศษจากอะไรแต่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือตอนเด็กๆเนี่ยเธอถูกพ่อแท้ๆจับไปสังเวยปีศาจในถ้ำลึกแต่ว่า Shenhe ครับไม่หนีแต่ว่าสู้กับปีศาจตัวนั้นแบบตาต่อตาฟันต่อฟันและรอดมาได้นะครับสู้กันนานเลยนะในในถ้ำอ่ะแล้วชนะมาปุ๊บได้รับ vision ในตอนนั้นพอดีก่อนที่ถูกเจ้าบังวนเมคามาเจอและฝึกฝนวิชาเซียนให้นะครับเพราะฉะนั้น Shenhe นะมีวิชาหลายอย่างเลยนะทั้งพลังที่ติดตัวมาตั้งแต่แรกแล้วแล้วมีจาก vision และจากวิชาเซียนด้วยเป็นตัวละครที่สเกลพลังสูงมากตัวหนึ่งเลยนะแล้วก็จะมีฉากโชว์พลังที่โอ้โหมันเวอร์มากจริงๆคือตอนที่เราเนี่ยสู้กับไอตัวปีศาจทะเลภรรยาของโอเชียลเนี่ยตอนนั้นเนี่ยมันสร้างคลื่นสึนามิยักษ์สูงเสียดฟ้าแรงกระซัดเข้าเมือง Shenhe ครับใช้พลังเซียนของเธอครับแช่แข็งคลื่นยักษ์ทำให้คลื่นสลายไปได้นี่แบบฉากนั้นคือสุดมากนะเพราะฉะนั้นมาบอกเลย Shenhe เป็นหนึ่งในมนุษย์ธรรมดาที่แข็งแกร่งที่สุดแน่นอนนะในระดับนี้เลยนะฮะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งตัวที่สามมาจากเมือง Liyue เหมือนกันก็คือ Ningguang นั่นเองเป็นตัวสี่ดาวเพียงตัวเดียวในลำดับนี้และ Ningguang เนี่ยเป็นคนธรรมดาแน่ๆนะไม่ได้มีพลังแฝงไม่ได้เป็นลูกครึ่งเซียนแต่มี vision นะเนอะมีแค่พลังจาก vision แต่แค่เนี้ยนะครับในเนื้อเรื่องมี cutscene ที่โอ้โหเวอร์วังอลังการห้าดาวหลายตัวนี้ยังต้องอายก็คือ cutscene ตอนต้นๆของเกมเลยนะที่เป็น quest เนื้อเรื่องเมือง Liyue ที่โดนบุกโดยเทพเจ้าวังน้ำวนในครั้งนั้น Ningguang ครับใช้พลังเสกป้อมปืนมายิงใส่โอเชียลจนเสียหลักจากนั้นก็ได้รวมพลังกับเหล่าเซียนสละ Jade Chamber โยนทุ่มใส่เปี้ยงจัดการโอเชียลเทพเจ้าวังน้ำวนไปได้ฉากนั้นเท่มากนะคือ Ningguang อะดูเหมือนกับโอ้โหพลังเทียบเท่าหรืออาจจะมากกว่าหรือเปล่าไม่รู้กับพวกเซียนทั้งหลายแหล่เลยนะแล้วก็ในครั้งที่สองเนี่ย Ningguang ไม่ได้ใช้พลังของเซียนด้วยนะเป็นพลังของเธอเองล้วนๆเลยทำให้ภรรยาโอเชียลอีกครั้งหนึ่งที่มาอีกรอบเนี่ยเสียหลักไปเลยนะครับและอย่าลืมนะโอเชียลเนี่ยสมัยก่อนเคยสู้กับจงหลีถึงแม้จะแพ้ก็ตามนะแต่ Ningguang เนี่ยทำให้ไอตัวภรรยาเสียหลักได้นี่คือไม่ธรรมดาเลยนะถึงแม้เราจะไม่เคยเห็น Ningguang ลงมาสู้กับตัวละครตัวอื่นตัวไหนก็ตามแต่แค่ใน cutscene ตรงนี้เนี่ยก็ยืนยันได้แล้วว่าเธอแข็งแกร่งมากๆอย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็ตัวละครตัวที่สี่นะครับที่โอ้โหคาดเดาพลังจริงๆยากมากแล้วดูเหมือนน่าจะเป็นยอดมนุษย์เลยก็คือโมนานะครับในเนื้อเรื่องเนี่ยเราจะเห็นเธอใช้พลังได้หลากหลายมากๆเธอสามารถ teleport ได้นะแบบหายตัวแวบไปโผล่ได้เลย หรือพลังในการทำนายที่รับรู้สิ่งอันตรายได้ในทันทีอย่างเช่นตอนที่เธอเห็นสการามุชปรากฏตัวต่อหน้าเราโมนาเนี่ยรับรู้ถึงอันตรายและพาเราหนีทันทีนะแถมโมนายังเคยพูดกับเราด้วยนะว่าเธอแข็งแกร่งมากๆนะครับจากคำพูดของเธอเนี่ยก็น่าจะบอกได้ว่าเธอมีพลังอีกมากมายที่ยังไม่ได้แสดงให้เราเห็น และอาจารย์ของโมนาเนี่ยยังเป็นหนึ่งในสมาชิก Hexenzirkel หรือสมาคมแม่มดสุดแข็งแกร่งด้วยการันตีได้เลยว่าแข็งแกร่งแน่ๆคือเผลอๆเนี่ยเก่งอันดับต้นขึ้นมาแซงตัวอื่นของเมือง Mondstadt เลยก็ว่าได้นะ แล้วก็ถ้าเกิดเรารู้จักคุณหัวหน้ากองอัศวินวากะมากกว่านี้เนี่ยอาจจะอยู่ใน list ตรงนี้ก็ได้เพราะจากวีรกรรมเนี่ยโอ้โหดูดูเก่งกว่าระดับล่างกว่านี้อีกอะเก่งกว่าพวกยอดฝีมือขึ้นมาอีกเป็นยอดมนุษย์ไปเลยแต่ว่าขอติดไว้ก่อนแล้วกันเพราะว่ายังไม่มีรูปร่างหน้าตาอะไรเลยนะครับ ทีนี้มาถึงอันดับที่สามนะครับอันนี้คือระดับที่เทพที่สุดใน list ทั้งหมดนี้เป็นมนุษย์ธรรมดาที่มีพลังทัดเทียมกับเทพเจ้านะครับผม ซึ่งนั่นก็คือ The Captain หนึ่งในผู้บริหารของฟาตุยที่น่าจะเป็นอันดับที่หนึ่งเลยนั่นเองนะครับจากคำพูดของผู้บริหารหลายคนเช่น Childe หรือ Arlecchino มันชัดเจนมากและถึงแม้ The Captain จะยังไม่เข้าเกมมาตอนนี้แต่ว่ามีโอกาสสูงมากในเมืองถัดไปคือเมืองไฟ Natlan นั่นเองเพราะมีการเกริ่นถึงไว้ก่อนแล้วและข้อมูลที่ทำให้เราเนี่ยให้ The Captain อยู่ในลำดับที่เป็นมนุษย์ธรรมดาที่มีพลังทัดเทียมกับเทพเจ้าซึ่งไม่น่าจะเป็นไปได้เลยนะมาจากกิจกรรม Of Ballads and Brew ที่มิกะเนี่ยเอาจดหมายของวากะมาอ่านให้กับคนในกองอัศวินฟังใจความก็ประมาณว่าพวกเขาเนี่ยเจอกับ The Captain นะเจ้าหมอนั่นเนี่ยใส่หน้ากากเพื่อปกปิดทุกอย่างทำให้ไม่สามารถคาดเดาอดีตและที่มาของเขาได้แต่สิ่งที่มั่นใจได้คือเขาเป็นคนที่เก่งเหมือนดังเหล็กแถมยังมีความกล้าถึงขั้นท้าทายเหล่าทวยเทพในฐานะมนุษย์ธรรมดาอีกต่างหาก อันนี้ชัดเจนมากนะแล้วก็มีประโยคบอกว่าเนี่ยฉันว่าเขาใช้สีเทียนของคลีแทงทะลุแกนกลางรูปดวงตาของดูนกาได้ด้วยซ้ำ <laughs> เป็นไง และถ้า The Captain เนี่ยเป็นผู้บริหารอันดับหนึ่งเนี่ยตามเนื้อเรื่องที่มีคนพูดไว้เนี่ยก็การันตีว่าผู้บริหารอันดับที่สามขึ้นไปเนี่ยมีความสามารถระดับใกล้เคียงทัดเทียมกับพวกเทพอาคอนอยู่แล้วนะเพราะชัดเจนทั้งหมดทั้งมวลน่ะก็ค่อนข้างยืนยันได้ว่า The Captain คือมนุษย์ธรรมดาที่แข็งแกร่งที่สุดในเนื้อเรื่องตอนนี้ก็มารอดูกันว่าพี่แกจะโผล่มายังไงในเนื้อเรื่องของเมือง Natlan หรือเมืองไฟนะครับอาจจะมีการสู้กับเทพไฟอันนี้ก็เป็นได้ก็มารอดูกันอีกไม่นานเกินรอ และนี่แหละก็คือสามระดับมนุษย์ธรรมดาที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกของเกนชินนะครับซึ่งประกอบไปด้วยหลายคนมากๆนะครับคิดเห็นยังไงเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับเนื้อเรื่องเกมนี้เนี่ยก็สนุกสนานนะครับแล้วก็มีอะไรน่าตื่นเต้นมาให้เรารอดูกันต่อไปมีหลากหลายกลุ่มนะที่ผมอยากรู้ส่วนตัวเนี่ยผมอยากรู้เรื่องไอ้สมาคมแม่มดนี่มากเลยยังไม่เห็นหน้าสักคนเลยนะก็ขอขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้มาจนจบถึงตอนนี้นะก็หวังว่าจะชอบกันนะอยากดู topic ไหนอีกหรือคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันมาไว้ได้เลยนะครับวันนี้ลาก่อนก็ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย